สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อจิรารัตน์เจริญค่ะ
จ้ะรับงานอะไรไปทำคะ
งานพับดาวอะค่ะ
จ้ะใช้ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่คะ
ประมาณ2 อาทิตย์อะค่ะ
จ้ะรวมรับเงินจากร้านโพธิ์ทองจำนวนเท่าไหร่คะ
ประมาณ500แล้วอะ
ท่านทราบโฆษณาของทางร้านโพธิ์ทองจากที่ไหนคะ
search เว็บอะค่ะ
ก่อนที่จะมาทำท่านมีความรู้หรือเคยทำงานเกี่ยวกับงานฝีมือมาก่อนบ้างหรือไม่
เคย
มีความรู้สึกเกี่ยวกับการรับงานกลับไปทำที่บ้านเพื่อทำเป็นรายได้เสริมอย่างไรคะ
ก็มันทำให้มีค่าขนมเพิ่มขึ้นนะคะ จากเดิมอาจจะแบบ ไม่พอใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีเพิ่มขึ้นมาได้
ก่อนที่จะมาทำกับร้านโพธิ์ทอง เคยได้ยินคำแนะนำหรือคำติชมเกี่ยวกับร้านโพธิ์ทองหรือไม่คะ
ไม่เคยค่ะ
ถ้ามีคนแนะนำขอโทษค่ะ เมื่อท่านได้ทำงานกับทางร้านโพธิ์ทองแล้วนะตอนนี้ท่านคิดเห็นว่าเป็นอย่างไรคะ
ก็ดีอะค่ะ เพราะว่า งานมันไม่ยาก
ท่านคิดว่างานที่ท่านรับไปทำจากร้านโพธิ์ทองนั้นมีความยากง่ายอย่างไรคะ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ไม่ยากนะคะ ถ้าทำตามที่พี่ใช่ทางร้านเขากำหนดไว้ให้อะค่ะ
ท่านคิดอย่างไรกับการที่คนทำแล้วทำไม่ได้หรือทำแล้วต้องแก้งานคะ
ก็งานมันต้องแก้ค่ะถ้าไม่สวย <laughs> ไม่รู้จะพูดไง
หลังจากท่านรับค่าแรงจากร้านโพธิ์ทองแล้วจะแนะนำเพื่อนหรือญาติหรือไม่คะ
แนะนำค่ะ จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
สุดท้ายนี้รบกวนให้คำแนะนำกับผู้ที่สนใจในการหารายได้เสริมกับร้านโพธิ์ทองค่ะว่าทำอย่างไรจึงจะได้ค่าแรงพร้อมวิธีคิดและการทำงานค่ะ
ก็ทำตามที่ทางร้านกำหนดอะค่ะ
ทางร้านขอขอบคุณในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจในการหารายได้เสริมค่ะ เดี๋ยวรับค่าแรงเลยค่ะ นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะพี่ค่ะ สูงระดับนี้ สูงระดับนี้ค่ะ โอเค อันนี้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ